สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับทางช่อง DuangDD Channel นะครับวันนี้เจอกันกับอาจารย์บอลนะครับเรามาเปิดดวงดูดวงกันนะฮะในเดือนมกราคมนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับดวงของคนเกิดวันอาทิตย์จะเป็นอย่างไรนั้นก็รอติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณเรามีดวง ให้ดูเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของดวงให้ติดตามเยอะพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าลืมแล้วกันนะครับ กดดวงนะกดไลค์นะครับกด Subscribe กดติดตามได้เลยนะครับคนเกิดวันอาทิตย์นะฮะใน เดือนมกราคมนี้นะครับนะอาจารย์มองดูว่ามีเรื่อง ปวดหัวนะครับกับ คนรอบข้างบริวารเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะต้อง บริหารจัดการ manage นะครับคนรอบข้างให้เยอะๆหน่อยนะฮะแล้วก็ต้องระวังในเรื่องของความวุ่นวายนะครับปวดกายปวดใจปวดเรื่องปวดต่างๆนะครับนะเพราะไพ่ใบนี้นะครับเรื่องการแย่งชิงการ กวนใจหรือการรบกวนจากคนรอบข้างจากบริวารเนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่นะครับก็ต้องระวังด้วยนะฮะเป็นเรื่องของความรุนแรงนะครับ ความรุนแรงนะครับความรุนแรงความ เขาเรียกว่าคนวันอาทิตย์นะครับในเดือนมกราคมเนี่ยนะ มันพลาดหรือมีความผิดพลาดในการสื่อสารมีความผิดพลาดในการพูดคุยเจรจานะครับกับบริวารหรือคนรอบข้างนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง คุยกันดีๆนะครับส่วนสุขภาพนะครับสุขภาพดีนะครับคุณสุขภาพดีมากๆเลยนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองตัวคุณอยู่นะฮะก็ทำบุญบ่อยๆนะครับนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะได้ เกื้อหนุนค้ำจุนในดวงของคุณได้เป็นอย่างดีเลยนะครับแต่ก็ระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของ เกี่ยวกับ โรค ไมเกรนนะครับ โรคไมเกรนหรือเหน็บชาที่มันอาจจะมีมาเป็นครั้งเป็นคราว นะครับมีเป็นครั้งเป็นคราวในดวงของคุณได้นะครับก็ต้องระวังไว้นะแต่โดยรวมสุขภาพดี นะครับ การเงินครับมาดูตำแหน่งการเงินนะครับการเงินได้ไพ่ใบนี้นะครับการเงินค่อนข้างที่จะอาจจะมีคนดูแลช่วย เหลือประคับประคองนะครับนะบางทีบางอย่างในช่วงเวลาที่เรา ตกอับหรือตกทุกข์ได้ยากจะมีคนมาช่วยเหลือนะครับนะหรือในทางกลับกันนะครับคุณอาจจะ ต้องไปช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะครับนะสลับกันไปในเดือนมกราคมนี้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์นะ นะครับก็เป็นเรื่องของการช่วยเหลือการเงินนะครับดูแลในเรื่องการเงินชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นนะครับเวลาเจอ ยามวิกฤตนะครับ มีเหตุวิกฤตให้ต้องช่วยเหลือต้องดูแลนะครับมีเรื่องให้ต้องจ่ายเงินใช้เงินนะครับเยอะพอสมควรนะครับเกี่ยวกับคู่ครองคู่รักด้วยนะครับใช้เกี่ยวกับ จ่ายให้กับแฟนนะฮะ คนรัก นะครับหรือจะเป็นญาติพี่น้องหมดเลยนะครับนะเพราะว่าดูแล้วนะในตำแหน่งของญาติก็มีปัญหานะครับมีเกณฑ์เอาเงินนะไปช่วย เรื่องของญาตินะครับ การงานโอ้การงานสบายนะครับตำแหน่งการงานเนี่ยค่อนข้างที่จะสบายเลยนะครับทำอะไรก็ถือว่ามีคนอิจฉามีคนมองคุณอยู่หลังๆนะครับ อาจจะระวังนิดนึงนะครับในเรื่องของ โดนนินทาหรือโดนอิจฉาหรือโดนแบบ มันทำงานดีเกินไปนะมันทำ งานได้ดีเกินมันทำยอดได้ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพื่อนอิจฉานั่นเองเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยนะครับในเรื่องของการงานนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยนะครับนะ หากเราได้ทำงานเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับทำงานแบบว่า มีทีมนะครับมีทีมงานช่วยเหลือนะครับคุณจะทำได้ดีแล้วก็ในเดือนมกราคมนี้นะครับอาจารย์มองดูว่าคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในเดือนมกราคมเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะได้จ็อบพิเศษได้งานพิเศษนะครับแล้วก็ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ส่วน ความรักนะครับ ความรักหรือ คนช่วยเหลือดูแลนะครับดีครับแต่ต้องระวังในเรื่องของ การพูดคุยบางอย่างเราแข็งเกินไปบางอย่างเรากระด้างเกินไปนะครับมันอาจจะทำให้มีปัญหานะครับเกี่ยวกับ ความรู้สึกได้แต่โดยรวมนะครับ ความรักค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ คู่ครองของคุณคอยช่วยเหลือ support ในเรื่องของความรักในเรื่องของการงานการเงินต่างๆนะครับ รวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่ มีโอกาสที่จะได้รับการช่วยเหลือจากคุณนะครับ แล้วก็คุณได้รับการตอบแทนจากผู้ใหญ่ด้วยเห็นไหมฮะ มีโอกาสได้รับการตอบแทนจากผู้ใหญ่ แต่ต้องระวังนะครับ ระวังนะครับ การพนันปีหน้าเสี่ยงโชคเนี่ย ถามว่าดีไหม มีโอกาสที่ได้นะ มีโอกาสได้ทรัพย์ได้โชคจากการเสี่ยงโชค เสี่ยงพนันอยู่นะครับ แต่มันก็ได้มานะ ได้มาแล้วก็จากไป นะครับ ได้มาแล้วก็เสีย ในช่วงระยะเวลาที่ ไล่เลี่ยกันนะฮะ ก็ต้องระวังด้วยนะครับสำหรับคนวันจันทร์ คนวันอาทิตย์นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ในดวงของคนวันอาทิตย์นะครับ ในเดือนมกราคมนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องดวงDD Channel ด้วยนะฮะ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของ คุณนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดทักทายกันมาได้นะครับ อยากดูดวงก็สามารถที่จะแอดไลน์กันได้นะครับ ที่ LINE ID 15GOOD789 นะครับ วันนี้อาจารย์บอลต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ